สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะฮะกับการรีวิวรถมือสองจากทางเต็นท์เฮียกุ่ย โดยผมนะฮะเฮียกุ่ย เจ้าของเต็นท์รีวิวเองขับเองนะครับ แล้วก็นำเสนอคัดรถคัดพิเศษนะฮะในแต่ละรุ่นนะฮะโดยเฉพาะในในส่วนของรถที่หลายๆท่านหาอยู่นะฮะสเปคก็คือว่าสวยครบเดิมในทุกๆมิตินะไม่ว่าจะเป็นตัวถัง ไม่ว่าจะเป็นภายในเครื่องยนต์ที่จะต้องไม่เคยติดแก๊สนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเรียกว่า feel น้องๆป้ายแดงอ่าล่าสุดจะจะเฮียจะใช้คำว่าคู่แฝดนะคู่แฝดเลยคานตามกันมาเลย นี่คือว่าสภาพต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมี memory อยู่ในหัวนะฮะในแต่ละคันตั้งแต่สมัยรถออกป้ายแดง ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามเฮียก็จะแบบได้ test นะครับ แล้วพอมาเป็นมือสองเนี่ยเราก็จะมาจับความรู้สึกตรงนั้นได้ว่า เออ รุ่นนี้ช่วงล่างต้องแบบนี้ ภายในแบบนี้นะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างจะต้องแบบ standard เดิมๆแบบนี้นะโอเค วันนี้เนี่ยเฮียมีความภูมิใจจะนำเสนอเอ่อรถยี่ห้อยอดนิยมนะฮะเป็นรถเก๋งนะฮะก็คือ Toyota Toyota นี่เป็นรถญี่ปุ่นที่ได้รับความไว้วางใจ ความสมรรถนะนะฮะชื่อเสียงในเรื่องของเอ่ออะไหล่ความทนทานนะแล้วก็ได้รับความนิยมจากคนไทยอย่างเรียกว่าเป็นตำนานเลยนะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ย <coughs> จะมีรถจากหลายๆประเทศในทวีปเอเชียไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะจีนอตอนนี้จีนบุกตลาดเยอะนะโดยเฉพาะในแง่ของรถ อี วี นะซึ่งก็ใครใครค้าค้าใครใครใช้ใช้นะครับ ก็ดูความเหมาะสมของของเอ่อชีวิตประจำวันของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็การใช้งาน แล้วก็ดูอนาคตด้วยว่าราคาน้ำมันอ่ะกับพลังงานไฟฟ้าการสะดวกอะไรต่างๆ เราไปเทียบดูเอง มันมัน demand supply นะครับ ไปลองวิเคราะห์กันดู demand ความต้องการ อี วี ที่สูงขึ้น จำนวน การใช้น้ำมันที่ลดลง มีผลกับเรื่องของราคาไหม โรงกลั่นต้องกลั่นต่อไหมโรงกลั่นน้ำมันนะนะฮะเขาก็ต้องกลั่นต่อ การสต็อกเก็บ น้ำมันไว้ไม่ใช่ว่าไม่มีต้นทุน นะฮะ การกักเก็บน้ำมันเอาไว้เหมือนคนเนี่ย กินแล้วไม่ถ่ายอ่ามันก็ต้องระบายออก เพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายออกเนี่ยถ้าคุณยังไปยืนแข็งอยู่ที่ว่าราคาน้ำมันลงกลั่นออกมาแล้วคุณจะยืนแข็งราคาตรงนั้นไว้ ต้นทุนคุณสูงขึ้นคุณไม่ปล่อยออก นี่คือกลไกการตลาด ฝากไว้คิดด้วยนะ โอเค คันนี้คือ Toyota Corona Exsior นะครับ เป็น รถที่ได้รับความนิยมแล้วเฮียก็ขายไปโอ้โหเป็นสิบสิบคันละโดยเฉพาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เดิมๆไม่เคยติดแก๊สอันนี้คือสเปคที่เฮียคัดมานะครับจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวถัง เดิม นะ ห้องคงห้องเครื่องท้ายช่วงล่าง แล้วก็ต้องเป็นเกียร์ออโต้ นะครับ ภายนงภายในนี่เดิมๆเลย นะ นี่คือสเปคที่ทางเต็นท์ กำหนดไว้ เพื่อให้ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่สเปคต้องเป็นแบบนี้ feel การขับต้องแบบนี้ นะฮะ ตัวถังสวย นะฮะ ภายในเดิมนะแล้วคันนี้นี่ก็เป็นตัวรุ่น จี เอ็กซ์ ไอ ก็คือจะมี airbag หนึ่งลูกนะครับ กระจก ปรับกระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะ เกียร์อัตโนมัติมี Overdrive ภายในเนี่ยเบาะเบิดคันนี้นี่ลายเดิมออกห้างเป๊ะๆนะเป็นกำมะหยี่นะครับตรงกลางก็จะเป็นลายเนี้ยลายเป็นผ้าแบบเขาของเขาเลยฮะตัวนี้ standard ทั้งคัน แอร์นี่เย็นเจี๊ยบนะ สภาพรถ นิ่งหน่องจริงๆ สวยเดิมใน ทุกๆมิติ นะครับกับ Toyota Corona Exsior นะครับตัวนี้เป็น Exsior นะฮะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สวยๆห้องเครื่องสวยมากนิ่งหน่องจริงๆห้องเครื่องนี่แล้วเครื่องยนต์นี่สมบูรณ์แบบ เฮียก็ได้ทำการเปลี่ยน สายพานราวลิ้นนะครับแล้วก็เช็คระบบไฟถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออโต้ นะครับ ระบบเบรกอะไรต่างๆพร้อมใช้นะครับใช้กันยาวๆนะ อ่ะ คร่าวๆเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องว่ามัน นี่ เงียบกริบ เรียกว่า สมบูรณ์แบบนะฮะ แล้วก็มี ความ <coughs> ห้องโดยสารอ่ะห้องโดยสารเนี่ยมีความ ใหญ่ กว้างขวางนะฮะเพราะมันเป็นตัว โคโรนานะ ท้ายนี่คนที่นั่งด้านด้านหลังนี่สามารถเรียกว่าพวกที่เข่า เข่ายาวๆนะฮะนั่งกันสบายๆเลยไม่ต้องไปกังวลว่าจะ อึดอัดคุดคู้อ่าแล้วก็ท้ายฝากระโปรงหลังนี่วาง ใส่กระเป๋าสัมภาระ ใบใหญ่ๆนี่สบายๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยว คาดเข็มขัดนิรภัยกัน นิดนึงเพื่อความปลอดภัย นะฮะ อ่ะเช็ค นะนี่เครื่องยนต์เดินเรียบ นิ่ง นะ เข้าเกียร์ เกียร์ออโต้ อ่าไปไป test กัน กับ Toyota Corona Exsior นี่ฮะแล้วช่วงล่างนิ่งแน่นตึก เนี่ยเกียร์ออโต้ กดเบาๆฮะ ขับแบบสบายๆนี่เจ้าของรถเขาดูแลดีนะ และอีกที่สำคัญคือรถที่ไม่ติดแก๊สเนี่ยคือรถที่ไม่โทรม นะฮะ แล้วมันแสดงถึงว่าเจ้าของเนี่ยเขาไม่ ไม่ ไม่ เขาเรียกมี มีบุคลิกภาพที่ว่าหรือมีการใช้ชีวิตประจำวันที่ว่า รักรถอ่ะ อ่าไม่ไม่ทำให้เครื่องยนต์มันโทรมอ่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหวิ่งกัน ติดแก๊สแล้วก็หวังที่จะเอาแบบ ปูยี่ปูยำกับรถอ่ะเพื่อที่จะ ประหยัดอ่ะ <laughs> นี่ไม่ใช่เลยนี่ เลี้ยวเลี้ยวดีนะฮะไม่มีเพลาเลี้ยวเพลาขับหน้านี่ไม่มีดัง นี่แล้วได้แบกขอบสิบเจ็ดสวยมากคันนี้ นี่อ่ะขับรถละ อันนี้ฝั่งนี้จะ ทางตุ๊บตับตุ๊บตับนิดนึง นะเพราะว่าเขายังถนนไม่ค่อยเรียบ ก็เลยเฮียต้องการลองให้ให้ ความรู้สึกของรถว่า ถนนไม่ดีเนี่ยช่วงล่างเป็นยังไงนี่เห็นไหม ปกติ แหมยิ่งถนนดีๆนี่ยิ่งยิ่งดีใหญ่เลย อาจจะมีกระด้างนิดนึง คนที่ขับรถเขาจะรู้เพราะว่าคันนี้นี่ใส่แม็กขอบสิบเจ็ด นะฮะ เพราะแม็กขอบสิบเจ็ดเนี่ยไอตัวไอตัวแม็กมันใหญ่ ไอตัวเนื้อตัวยางแก้มมัน เอ่อบางบางลงมา มันก็จะมีการเขาเรียกอะไร เอ่อกระด้างนิดนึงนิดเดียว อ่าให้ feel นิดนึงมีกระด้างนิดนึงแต่ถ้าเป็นยาง standard โอ้คันนี้นุ่มนวลเลย นี่ กดปึ๊ดมาเลย นี่ฮะ Toyota Corona Exsior นะครับ เป็นตัว จี เอ็กซ์ ไอ ตัวนี้เป็น จี เอ็กซ์ ไอ นะฮะ ตัวท็อปของเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไม่เคยติดแก๊ส อ่า สี อืม จะเรียกว่าอะไรดีอะน้ำเงิน น้ำเงินอมเขียว ออกห้างเขาเลย รุ่นนี้ สีนี้ แล้วสีบางเดิมทั้งคัน หาสภาพแบบนี้นะฮะ โอ้โห เฮียก็คัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีก ขายไปเป็นสิบสิบคันละ สเปคต้องแบบนี้ สวยในทุกๆมิติ มิติตัวถัง มิติภายใน มิติเครื่องยนต์ มิติการขับเคลื่อน มิติช่วงล่างนะ ครบในทุกๆมิตินะฮะ สภาพสวยๆ พร้อมๆ บางๆ ขับไปไหนไม่อายใคร เพราะว่าอะไร ทั้งสภาพรถ ทั้งแม่ เปิดฝากระโปรงมานี่ โอ้โห ห้องเครื่องนี่ยอมเลย สวยจริงๆฮะ คันนี้เดิมบาง อ่า เดิมบางนางบวช <laughs> เดิมบางนางบวช นี่ นี่ ไม่อยากจะใช้คำว่าน้องๆป้ายแดง เพราะว่ารถมันก็ รถมันก็ปีเก่าแล้วนะ เอาเป็นว่า feel การขับมาลองดูแล้วกันนะครับ มาลองดูแล้วก็คุ้มค่า คุ้มราคากับ สตุ้งสตังที่เราจะซื้อรถ บางคนนี่คันเดียวในชีวิตนะ หนึ่งคันในชีวิต เก็บเงินมาเนี่ยนะฮะ เราเข้าใจ เฮียเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากได้รถที่มันมีสมรรถนะ มีสภาพดีๆ อ่า ตอนนี้ฝั่งนี้ถนนดีละ จะกลับเต็นท์ละ อ่า กดเลย นี่ เลขไมล์เลขเข็มเขิมขึ้นหมดทุกทุกทุกเม็ดนะฮะ แล้วแอร์นี่โอ้โห เย็นเจี๊ยบ หอมสบายสบายนี่ แอร์เย็นสบาย วิ่ง โอ้ย รุ่นนี้รู้สึกจะสี่คันแล้วมึงให้เฮียขับไปส่งต่างจังหวัด มีโคราชสามคันมึง โอ้ วิ่งเข้าโค้งตรงเขื่อนเขื่อนลำตะคองไปโคราช โอ้ ขับสนุกมาก แล้วประหยัด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นี่ เครื่องเป๊ะๆ นิ่งๆเลย เมื่อกี้สตาร์ทมานิ่งเงียบกริบเลย เนี่ย อย่างเงี้ยคุ้มนะฮะ กับการที่ว่าเราจะซื้อรถสักคันเอาไว้ใช้ นี่ โอ้ย รุ่นใหม่ๆ ไอ้พวกนี้สมรรถนะไม่ได้เท่านี้ ไอ้นี่ การทรงตัวเนี่ยฮะ ช่วงล่างหลังนี่ก็ปีกนกอิสระ ไม่ใช่เป็นคานนะ นี่ โตโยต้า แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห สุดยอดแล้วของเครื่องยนต์ขนาดในรุ่นที่มันเป็น แท็กซี่เนี่ยเครื่องยนต์รหัสตัวเนี้ย ซี เอ เอฟ อี นะฮะมันไปใส่แก๊สกันนะวิ่งกันเป็นล้านกิโล ทนจะตายอะไรก็ถูก คุ้มฮะ เนี่ย ไม่ถึงเต็นท์แล้วว้า นี่แม็กขอบสิบเจ็ดหล่อมาก คันนี้ ถึงเต็นท์แล้ว ไม่ต้องบรรยายเยอะเพราะว่าสภาพสมรรถนะมัน perfect นะ นี่ นี่ฮะ สุดยอด แนะนำนะฮะสำหรับท่านที่หา Toyota Corona Exsior อยู่ แล้ว ต้องการสภาพแบบสวยๆมาลองขับดูก่อน มาดูด้วยตาตัวเองก่อนก็ได้นะก่อนตัดสินใจเฮียไม่รีบ เพราะว่ากว่าจะได้สเปคแบบนี้ โดยเฉพาะรถรุ่นนี้นะฮะที่หนึ่งไม่ติดแก๊สตัวถังสวย ภายในเดิมๆนะแล้วก็สมรรถนะ นะ คือคือ คงความเป็นเอ่อ Exsior มากที่สุด เรียกว่าถ้าถ้าแม็กไม่ใช่สิบเจ็ดนี่เป็น เอ่อ ล้อเดิมเขานะก็ เกือบจะเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละที่เดิม นะแล้วก็มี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 วิทยุ <coughs> ที่เขาเปลี่ยนไม่งั้นก็เดิมเดิมหมดละอันนี้หมายถึงว่าเฮีย เป็นเต็นท์ที่ขายแบบรถเดิมนะ อ่าไม่มีการ อ่า ไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า อันนี้แม็กธรรมดาก็แล้วแต่เจ้าของเขามีสตังค์จะซื้อเพราะอันนี้แพง แม็กขอบสิบเจ็ด นะครับ โอเคฝากไว้นะฮะสำหรับ ท่านที่หาอยู่คันนี้ลงตัวจริงๆนะเดิมๆห้องเครื่องสวยมากท้ายเทยสวยไม่เคยติดแก๊ส ก็ฝากไว้นะฮะ กับ Toyota Corona Exsior <laughs> โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ เฮียกุยเต็นท์เฮียกุย ประสบการณ์รถมือสองกว่า ยี่สิบ ปี การันตีคุณภาพ ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็รับชมเดี๋ยว อีกสักพักก็จะมีค่อยๆทยอย มีพวกแนว โฟร์ wheel นะฮะส่วนใหญ่เฮียจะเน้นแนว โฟร์ wheel off road ขนาดเบาทั้งขนาดกลางนะฮะมานำเสนอกัน สวยๆคัดแบบ นิ่งหน่องนิ่งหน่องมาอีกแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็รับชมฝากกด Subscribe แล้วก็กด หัวใจเอ่อกดกระดิ่งนะ ติดตามกันนะฮะ ขอบคุณครับ